ที่หลวงพ่อเห็นนะคนภาวนา ทำยาวนานหลายสิบปีไม่ได้ผลเพราะว่าอะไร ใจมันไม่ถึง กลัวลำบาก ทำบ้างไม่ทำบ้าง นานเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ผล เอาแต่นับว่าปฏิบัติมาแล้วกี่ปีอะไรเงี้ยบางคนอวดนะ ปฏิบัติมาแล้วยี่สิบปีสามสิบปีอะไรเงี้ย ยี่สิบปีสามสิบปีนะ สามสิบปี เอาไปนอนซะ สิบปี หนึ่งในสาม ไปทำเรื่องโน้นเรื่องนี้ อีกเยอะเลย รวมแล้ววันหนึ่งปฏิบัตินิดเดียว ปฏิบัตินิดเดียวนะเราจะมานับว่าปฏิบัติสิบปี สิบปีอาจจะ ทำน้อยกว่า คนที่ขยัน ตั้งอกตั้งใจทำ เดือนสองเดือนเยอะกว่าพวกที่ทำสิบปีนะทำเหยาะเหยาะแย่แย่ไม่ได้กินหรอก อยากได้ของดีก็ต้องลงทุนนะ ลงทุน ไม่กลัวความลำบาก ยังมีแรง ก็รีบภาวนา เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยเจอ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านบอกว่า เวลาเราเอาของไปถวายพระเนี่ยเรามักจะเลือกของดีๆไปถวาย นี่ทำไมเวลาเราปฏิบัติธรรมนะเราไม่ใช้ช่วงเวลาที่ดีของเรา คือช่วงที่ยัง เป็นหนุ่มเป็นสาวช่วงที่เราแข็งแรงอะไรเนี่ย เอาเวลาช่วงนี้ไปหลงโลกมากไป เว้นแต่เรื่องว่าต้องทำมาหากินนะอันนี้เป็นหน้าที่ของฆราวาส แต่พอ มีโอกาสแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติเนี่ย ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆคิดโน่นคิดนี่ไป อย่างนี้มันนับไม่ได้ว่าภาวนากี่ปี เพราะถ้าสอยย่อยลงไปอาจจะภาวนาวันหนึ่งยี่สิบนาทีสิบนาทีอะไร มันทำน้อย ก่อนหลวงพ่อเคยไปกราบ ครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่นะ เป็นรุ่นใหญ่เลย อย่างหลวงตามหาบัวเนี่ยถือเป็นรุ่นเล็กนะ รุ่นรุ่นท้ายๆชีวิตของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ดูลเนี่ยรุ่น รุ่นแรกๆเลยเป็นลูกศิษย์ หนึ่งในห้า รุ่นแรกที่เรียนกับหลวงปู่มั่น ครูอาจารย์องค์นี้ท่านก็รองลงมา เข้า เข้าไปในงานท่าน มันไม่ชื้น โอ้ไอ้นี่ เนี่ยศัตรู เป็นพระป่วยก็ไม่ได้ ป่วยยังหยุดงานไม่ได้เลย โยมลาป่วยได้ ตอนหลวงพ่อ เป็นมะเร็งนะไปอยู่โรงพยาบาลหลายเดือน ก็ยังไม่ได้หยุดนะ เดี๋ยวหมอเดี๋ยวพยาบาลแล้ว มาถามธรรมะอะไรตอนนั้น ไม่รู้เลยเป็นพระไม่มีวันได้หยุดหรอก เอาจิตกลับมา วิ่งตามผู้ชายไปแล้ว เป็นสาวเป็นนางวิ่งตามเข้าไป เนี่ยหลวงพ่อไปส่งการบ้านกับครูบาอาจารย์นะ องค์นี้ท่านภาวนาเก่ง ก็ ท่านจะสอน กรรมฐาน อย่างละเอียดเลย ตอนถึงจิตอวิชชาถึงอะไรพวก ละเอียดมาก คนที่สอนได้อย่างท่านหายาก คือถัดจากหลวงปู่ดูลนะก็มีองค์เนี้ย ที่ชำนาญเรื่องจิต นี่หลวงพ่อส่งการบ้านจบนะก็กราบลาท่านออกมาจากห้องท่าน ตอนเย็นไปเดิน ใน วัดนะนะเดิน พักผ่อน ภาวนาเคร่งเครียดเกินไปมันก็ไม่ดี ก็ไปเดิน ดูแม่น้ำดูต้นไม้อะไรเงี้ย นี่ไปเจอ พระอุปถากของท่าน หลวงพ่อก็ บอกกับพระอุปถากท่าน ว่าในยุคนี้ ยุคนี้คือเมื่อหลายสิบปีก่อนนะ จะหาครูบาอาจารย์ที่ตอบ ปัญหากรรมฐาน ให้หลวงพ่อแล้วถึงอกถึงใจเนี่ย ไม่มีมากกว่านี้องค์นี้ บอกท่านท่านท่านสอนกรรมฐานนะได้ถึงใจเราจริงๆ ซดเข้าไปปากพองไหมเนี่ย เสียงเสียงค่อยกระฉับกระเฉงขึ้นหน่อย หลวงพ่อบอกกับพระอุปถากอะ ว่าหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่องค์เนี่ย ท่านตอบ คำถามได้ถึงใจหลวงพ่อมากที่สุด พระอุปถากท่านก็ขำๆนะ มันบอกหลวงพ่อบอกว่าตอนหลวงพ่อออกมาแล้วเนี่ยหลวงปู่ก็บอกกับพระอุปถาก ว่าคนที่ถามปัญหาธรรมะได้ถึงอกถึงใจนะที่สุดเลยคือหลวงพ่อ นะ อาจารย์ก็ชมลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ชมอาจารย์นะ แล้วพระพระอุปถากก็ถามหลวงพ่อ โยมทำได้ยังไง พระภาวนาสิบปียี่สิบปีนะไม่ได้เท่าโยมภาวนาหนึ่งปี ที่ใช้หน่วยหนึ่งปีเพราะปีหนึ่งหลวงพ่อจะไปกราบ ครูบาอาจารย์องค์นี้ครั้งหนึ่ง ก็ปีหนึ่งไปส่งการบ้านทีหนึ่ง ท่านจำได้เพราะ เราถาม คำถามถึงอกถึงใจอย่างนี้ หลวงพ่อก็บอกว่า ผมภาวนาตั้งแต่ตื่นจนหลับ ที่หนึ่งปีนะภาวนาได้เยอะกว่าพระทำสิบปียี่สิบปีผมภาวนาตั้งแต่ตื่นจนหลับ ท่านก็งงว่าทำได้ไงเป็นโยม แล้วก็ตั้งแต่ตื่นนอนนะ ตอนตื่นนอนนะจิตขึ้นจากภวังค์ก็รู้ ร่างกายอยู่ในอิริยาบถไหนท่าไหนนอนท่าไหนตื่นมาก็รู้นะ กลางคืนนอนพลิกซ้ายพลิกขวาก็รู้ นะหลับอยู่นั่นแหละ แล้วตั้งแต่เช้านะ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็คอยรู้จิตใจรู้ร่างกายไปเรื่อยๆ อย่างไปทำงาน กรุงเทพเมื่อก่อนมันไม่มีทางเลือกนะ มีแต่รถยนต์กับรถเมล์รถส่วนตัวกับรถเมล์ หลวงพ่อตอนนั้นยังเป็นข้าราชการผู้น้อย ก็ขึ้นรถเมล์ ไปยืนรอรถเมล์ก็มีคนเยอะแยะเลยที่ป้ายรถเมล์ พอเราเห็นคนเยอะๆนะโห มันต้องแย่งกันขึ้นนะ รู้สึกไม่สบายใจ รู้ว่าไม่สบายใจ รอตั้งนานแล้วรถไม่มาสักที ชักกระสับกระส่ายแล้วกลัวไปทำงานไม่ทัน กลัวเข้าทำงานสาย พอรถเมล์มานะแน่นขึ้นไม่ได้อีกโอ้ยิ่งแย่ใหญ่ เนี่ยอ่านความรู้สึกทีละช็อตทีละช็อตนะ มีรถเมล์ว่างๆวิ่งมา ดีใจเห็นรถเมล์ว่างมาแล้วดีใจ มันไม่ยอมจอด คือจริงๆไอ้ระบบของเขาเมื่อก่อนนะจะทำรอบอะ จะวิ่งให้ได้กี่รอบอะไรเงี้ย มันไม่จอด คราวนี้จากกังวลใจว่าจะไปทำงานสายเปลี่ยนเป็นโกรธ เนี่ยยืนที่ป้ายรถเมล์นะ ยังภาวนาอยู่ตลอดเวลาเลย ขึ้นรถได้ดีใจ นะ ขึ้นรถ ไปแล้วรถติดเหลือเกินกลุ้มใจจะไปทำงานทันหรือเปล่านะ ไปทำงานทันดีใจ รู้ว่าดีใจ ตอนนั้นทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาล ข้างในเขาก็จัดสวยฮะ มีดอกไม้มีอะไร มีสนามโล่งๆยังมีเวลาเหลือ ก็เดินดูต้นไม้ดูนกดูอะไรพวกนี้ มีความสุขรู้ว่ามีความสุข เสร็จแล้วนึกได้ว่าวันนี้หัวหน้ากอง ไม่อยู่ หัวหน้ากองของหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนจู้จี้จุกจิก ทำงานเรื่องหนึ่งนะทำแล้วทำอีกอยู่นั่นแหละ เป็นคนไม่ไม่ไม่ขาดความมั่นใจ พอรู้ว่าหัวหน้ากองไม่นึกได้ว่าเขาไม่อยู่นะดีใจเออ สบายแล้ววันนี้เราทำงานของเราได้สบายแล้วไม่ถูกเรียกไปคุยโน่นคุยนี่เสียเวลา วันนี้แกจะไปสัมมนาอย่าง ดีใจ เปิดประตูห้องทำงานเข้าไปจ้าเอ๋แกมาแฮะ แกบอกแม้แกเป็นห่วงพวกเรามาอยู่ช่วยทำงานเลยหนีสัมมนามา <laughs> เราก็ยิ้มหวานนะ แม้แต่ในใจ มาทำไมวะ <laughs> เนี่ยคือการปฏิบัติ เวลาทำงานนะ ไม่ใช่เวลาปฏิบัติละทำงานที่ต้องคิดนะ สติ สมาธิปัญญาจดจ่ออยู่ที่การทำงาน งั้นมันเป็นสติออกนอกสมาธิออกนอกปัญญาออกนอก นะ มันไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อย่างการที่เราตั้งอกตั้งใจอ่านหนังสืออะไรเนี้ย มีสมาธิมีสตินะ แต่มันไม่ได้ไม่ได้อ่านกายอ่านใจตัวเอง นะ มันก็เป็นเรื่องของโลกโลก เวลาเราทำงานที่ต้องคิดนะสติสมาธิปัญญาไปอยู่กับงาน นี่พอทำงานไปช่วงหนึ่งนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะหลวงพ่อจะหาทางเบรกตัวเอง เบรกตัวเองด้วยการลุกไปเข้าห้องน้ำ เวลาจะลุกขึ้น นี่ใกล้จะหายแล้ว เสมหะเยอะ เวลาจะไปห้องน้ำ ร่างกายขยับ ตอนนั้นนะหัวสมองหมุนเลยเพราะทำงานที่ต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องแลมากนะดูจิตไม่รู้เรื่องจิตวุ่นวายหมด หลวงพ่อก็ดูร่างกาย อย่างเรานั่งเก้าอี้อย่างเนี้ยมีที่เท้าแขนเนี้ย เวลาลุกจะลุกขึ้นจากเก้าอี้เราขยับส่วนไหนของร่างกายก่อน ใครตอบได้มั่ง ยกเว้นพวกที่เคยฟังมาแล้วนะ เนี่ยเรานั่งอย่างนี้ไหมพอเราจะลุกแล้วเห็นไหมเราขยับมือนะ ไม่ใช่ขยับเท้านะ ขยับมือแล้วค่อยขยับเท้าเห็นไหม เนี่ย มีสติรู้ตลอดสาย นี่คือการปฏิบัติ เดินไปห้องน้ำเห็นร่างกายเดิน นะเห็นร่างกายมันเดินไป ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาอะไรนะสดชื่นแล้ว ตอนเดินกลับมานะ เห็นใจสดชื่น นะ รู้ทันกลับมารู้ทันจิตได้แล้ว เจอ คนคุ้นเคยทักทายกันนิดหน่อยนะ แล้วก็กลับมาทำงาน กลางวัน กลางวันไปกินข้าว ร้านอาหารใน ที่ทำงาน มันก็มีไม่มาก ไม่ค่อยมีตัวเลือก เราก็เดินดู จะกินอะไร ใจอยากกิน อันนี้ ไม่มีขายวันนี้ มีอย่างอื่นเงี้ย ไม่ค่อย enjoy เนี่ย เนี่ยอ่านตลอดเลยนะ แล้ววันนี้เราได้ข้าวอาหารที่ถูกใจเรา เวลากำลังหิว แม่ได้อาหารที่เราชอบใจ กิน มันอร่อย เผลอ เผลอใหญ่กำลังหิว คำที่หนึ่งเผลอคำที่สองเริ่มรู้สึกละ ไม่เผลอนาน มีเผลอนะไม่ใช่ไม่มีเผลอ นะ จะกินข้าวจะอาบน้ำ จะขับถ่าย มีสติเท่านั้น เคยท้องผูกไหม ท้องผูกแล้วสบายใจไหม เออไปนั่งอ้อนวอนนานก็ยังเฉยเฉย กลุ้มใจอ่ะกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้ม นะ เออร่างกายเป็นอนัตตานะ จะให้มันขับถ่ายมันก็ไม่ยอมถ่ายอะไรเงี้ยเนี่ย มันคือการปฏิบัติธรรมนะ รู้กายรู้ใจไปเรื่อย เวลาจะอาบน้ำหลวงพ่อเป็นคนโบราณ อาบน้ำในตุ่มดินนะ น้ำมันจะเย็นถ้าหน้าร้อนเนี่ยชอบมากเลยเย็น ถ้าหน้าหนาวหนาวจัดๆเนี่ย แค่คิดว่าจะต้องไปอาบน้ำนะใจก็สยองแล้ว ใจกลัวกลัวน้ำเย็น รู้ทันว่ากลัว นะแข็งใจฝืนใจอาบไปนะ อาบไปสักพักหนึ่งนะ เริ่มไม่กลัวแล้ว ร่างกายมันปรับเริ่มชินกับน้ำนะ พออาบเสร็จเช็ดตัวเสร็จ ตัวก็อุ่น อาบน้ำเสร็จนะแล้วตัวมันอุ่นนะ อากาศก็หนาวแต่ตัวเราอุ่นรู้สึกมีความสุข ร่างกายก็มีความสุขผ่อนคลายจิตใจก็มีความสุข รู้ไปเรื่อยๆรู้ทันนะรู้กายรู้ใจไป ทำงานเสร็จกลับบ้าน ไม่ไปเที่ยว ใครชวนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรไม่เคยไป กลับบ้าน มาอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนิดหน่อย วันไหน ทำงานเหนื่อยมาก ก็หาเรื่องให้จิตใจมันผ่อนคลายหลวงพ่อก็ไปอ่านการ์ตูนของเด็กนะ อ่านหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ย ดูนิดๆหน่อยๆขำบ้างไม่ขำบ้างอะไรเงี้ย ใจเราก็ผ่อนคลายอันนี้เราก็ภาวนาต่อ เนี่ยทำไปเรื่อยนะจนถึงนอนก็ปฏิบัติไปเรื่อย หลับไปแล้วเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวายังรู้เลย เพราะเราทำสติมาทั้งวันเลย สมาธิเราทำอยู่ทั้งวัน แล้วถ้าแบบเนี้ยทำไมปีหนึ่ง จะไม่เท่าไม่ไม่มากกว่าได้ผลมากกว่าคนทำสิบปียี่สิบปี เพราะงั้นเราวัดจำนวนปีไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้บอกอะไรเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าคนมีอายุร้อยปีนะแต่ไม่มีสติไม่ได้อะไรนะไม่ได้สาระอะไรเลย สู้คนซึ่งมีสติ วันเดียว ท่านท่านใช้คำว่าหนึ่งราตรี มีชีวิตนะที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย หนึ่งราตรีหนึ่งคืนเนี่ย ยังมีประโยชน์ มากกว่าคนอายุร้อยปีที่ภาวนาไม่เคยภาวนา ท่านบอกงี้ งั้นตัวเวลาเนี่ยไม่ใช่ตัวสำคัญนะเมื่อภาวนากี่ปีอะ ตัวสำคัญก็คือเรามีสติแค่ไหน นะ เห็นไหมหลวงพ่อทำงาน นะ แต่ว่าเราปฏิบัติธรรมทั้งวันเลยแทรกตรงไหนมีโอกาสไม่ต้องไปทำงานที่ต้องคิดนะ ปฏิบัติทั้งนั้นเลย แล้วทำไมมันจะไม่ได้ผล เล่าให้ฟังนะไม่ใช่เอามาอวดเล่นหรอก จะบอกพวกเราว่า อยากได้ดีก็ต้องขยันนะ บางคนนะ ติดสุข หลวงพ่อบอกให้เดินจงกรมคอยเวียนมาถามหลวงพ่อเลยนั่งดีกว่าเดินอะไรเงี้ย ถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกเดินไปยังเดินได้เดินไปไม่ถามอาจารย์อาอีกนะ เที่ยวถามคนโน้นทีถามคนนี้ที เพราะว่าขี้เกียจเดินอ่ะ อยากจะนั่งเพลินๆอะไรเงี้ยนะ ต้องอดทนนะ ต้องอดทน อยากได้ของดี ก็ต้องลงทุนลงแรงเหนื่อยยาก อย่างเราอยากเรียนหนังสือให้จบนะจบปริญญาตรีปริญญาโทอยากเป็นปริญญาเอกอะไรเงี้ย ก็ต้องอดทนเรียนอ่ะ ไม่ใช่อยู่ๆเขาก็เอาปริญญามายกให้เมื่อไหร่อ่ะ ศาสนาพุทธก็เป็นวิชาอันหนึ่งนะ เป็นวิชา ที่จะอยู่เหนือโลก คืออยู่เหนือความทุกข์ได้ วิชานี้ก็มี วิธีการ คือการทำสมถะวิปัสสนานะเรื่องศีลสมาธิปัญญา มีหลักสูตรที่เราต้องลงมือปฏิบัติ เราถึงจะเข้าใจ แล้วมันไม่เกี่ยวกับ ความเก่งทางโลกนะ อย่างหลวงพ่อมี คนรู้จักคนหนึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ เขาเป็นผู้อำนวยการกองอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ไปวัดด้วยกันเป็นครั้งคราว ก็ได้ยินว่าหลวงพ่อภาวนาเจ็ดเดือน ก็พอจะรู้เรื่องแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเขาจะทำให้ได้สามเดือนในสามเดือน นี่คิดถึงแต่เวลานะ จะเอาเวลานั้นเวลานี้ นี่สี่สิบห้าสิบปียังไม่ได้ มันมันไม่เกี่ยวกับความเก่งทางโลกนะ คนนี้เก่งทางโลก ทางธรรมนี่ที่เรารู้หลักของการปฏิบัติแล้วอดทนทำให้มากเจริญให้มาก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะว่าทำให้น้อยเจริญให้น้อยไม่เคยสอนเลยนะ มีแต่บอกทำให้มากเจริญให้มาก ไปเอาบทเรียนที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังไปทำนะ ปฏิบัติตั้งแต่ตื่นจนหลับ ยกเว้นเวลาที่ทำงานที่ต้องคิดเท่านั้นแหละ นะ ถ้าทำได้ แล้วมันจะไม่ได้ดีนะมันเป็นไปไม่ได้เลย ทำเหตุที่ถูกต้องนะต้องถูกด้วยนะไม่ใช่ขยันภาวนาเลยภาวนาผิดนะ เรียน ที่ หลวงพ่อบอกนะหัดเจริญสติไปอะไรเงี้ยมีศีลมีสติมีสมาธิมีปัญญาไป นะ พอรู้วิธีแล้วก็ทำให้มากเจริญให้มาก ก็จะได้ผลหรอก ทำบ้างไม่ทำบ้างแบบที่พวกเราส่วนใหญ่เป็นไม่ได้เรื่อง เดินจงกรมเดี๋ยวก็คว้ามือถือมาดูแล้ว มีข้อความอะไรมาไหม ถ้าไม่มีก็ทำไมไม่มีนะ ไม่มีก็บ่นอีกนะ พอมีนะมาบ่อยเหลือเกินรำคาญ อะไรเงี้ย สู้กิเลสไม่ไหวหรอก อย่าไปติด โซเชียลมากนะไอ้พวกเน็ตเล่นเน็ตเล่นอะไรพวกนี้ ทำลายเวลาเราหมด ในวัดเนี่ยพระหลวงพ่อไม่ให้เล่นเน็ตนะ ห้าม ถ้าเล่นนะเธอฟุ้งซ่าน ภาวนาไม่ขึ้น วันนี้แค่นี้นะ ไปทำเอา